ครับผมผมประธานติ๊ก แก๋งโฮ๊ะบนดอยนะครับผมวันนี้จะมาอู้ความหมายของ เสื้อเชครับหรือว่าเสื้อทอมือหรือว่าอีกอย่างหนึ่งเสื้อกะเหรี่ยงนะครับผมวันนี้จะอู้ความหมายนะครับผมทำไมเสื้อกะเหรี่ยงถึงไม่มีกระเป๋า และทำไมด้านหน้าและด้านหลัง ต้องเหมือนกันตัว ทำไมเสื้อแต่ละตัว ต้องเป็นแบบนั่นแบบนี้ เดี๋ยวผมจะหาคำตอบมาให้นะครับผม คำตอบก็คือ เสื้อกะเหรี่ยงที่ใส่อยู่มีความหมายและคติสอนใจ ที่สืบทอดกันมาบรรพบุรุษต่อไอ้บรรพบุรุษ จากรุ่นสู่รุ่น หนึ่ง เสื้อกะเหรี่ยง ใส่สลับหน้าสลับหลังได้ คือ ด้านหน้าและด้านหลัง จะเหมือนกันเพื่อตอกย้ำ ว่าผู้สวมใส่ ต้องไม่ กลับกอกปิ้นป้อน ทั้งต่อหน้า อย่างลับหลังอย่าง เช่นกัน ความหมายก็คือว่าต่อหน้าอีกอย่างลับหลังอีกอย่าง จะบ่เป็นอย่างอั้นเพราะว่ากะเหรี่ยง พี่น้องกะเหรี่ยง บรรพบุรุษเป็นสอนมาว่าตั้งหน้าเสื้อตั้งหน้ากับตั้งหลังมีคติประจำใจว่า บากเขาต่อหน้าอีกอย่างลับหลังอีกอย่างจะมาทำ พี่น้องบนดอยหรือพี่น้องกะเหรี่ยงต่อหน้าอย่างใดลับหลังก็อย่างอั้น คือเป็นคนที่อู้ตรง จะบ่มีการนินทาลับหลัง ความหมายคือแบบนี้ สอง เสื้อกะเหรี่ยงไอ้เสื้อกะเหรี่ยงไม่มีกระเป๋า จึงไม่ต้องมีอะไรอย่างซุกซ่อน ซ่อนเร้นอำพราง สาม เสื้อกะเหรี่ยง ไม่มีคอปก และแขนเสื้อ นี่ครับมันมีคอปกเรียบง่ายนี่ด้านหน้าและด้านหลังใส่สลับกันได้และก็มันมีแขนเสื้อครับจะเป็นอีลงมายาวนี่เลย กระดุม วิถีกะเหรี่ยง จึงเรียบง่ายสมทะ กินพออิ่มนุ่งพออุ่น นะครับผม สามข้อคิด ก็สะกิดและเตือน เราให้รู้สำนึก ว่าตัวเรา คือไขมาจากไหน ไม่ควรลืมผู้มีพระไม่ควรลืมผู้มีพระคุณ และรากเหง้าของตัวเราเอง ครับผม ขอบคุณนะครับผม สำหรับข้อมูลดีๆ นะครับ นี่คือที่มาของเสื้อกะเหรี่ยงและความหมายของเสื้อกะเหรี่ยงนะครับ บรรพบุรุษเรา เปิ้นมีทำไว้เพื่อเตือนใจเฮา แล้วก็มีข้อคิดแฝงอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เฮาบ่ดีลืมรากเหง้าเฮาเป็นอย่างใด บ่ดีลืมตัวตนว่าเฮามาจากไหนและเฮาเป็นอะหยัง ใผจะว่าอะหยังก็จ้างเขาเถอะครับ แต่เฮา ใผจะดูถูกเฮาก็ปล่อยเขาดูถูกไป แต่เฮาจ๋ำไว้ เฮาจะบ่ดูถูกตัวเฮาเอง ครับผม สวัสดีครับ